อ่าพวกเราก็มาพบกลุ่มกันนะครับสี่
ไปบ้านรู้ไหม บุญอะไร
นะ
อ่านมาซื่อๆต้นนี้เนาะ ตามไปกับบุญจัก
หืม <laughs>
ลุงวาง
ฮะ
อันนี้บุญอะไร
บุญ
อะไรนะพี่
ไม่รู้อ่ะ
นั่น
<laughs>
พอสิถามไปได้เลยนี่
อ่านะครับแล้วก็โอ้เราก็มาถึงวัดแล้วครับสี่ ก็ตอนนี้ก็อ่าแม่ครัวนะครับก็กำลังจะ เอ่อ
เทียนค่ะ ต้นเทียนถูก ต้นเทียนค่ะ
อ๋อ โอ้ทอดต้นเทียนมาครับ อ๋อครับ อ๋อ
เราก็จะ
เออ
พอแล้วแต่ละพื้นที่
ไม่ใช่ประเพณีอีสานนะ มันเป็นประเพณีท้องถิ่น
อ๋อครับแล้วก็เราก็จะต้องเตรียม กินข้าวก่อนนะครับสี่
อย่างนะคะ
ครับแล้วก็บุญทอดเอ่อต้นเทียนนะครับสี่ นะครับ เอ่อแล้วก็ทุกคนก็นั่ง เอ่อรอกินข้าวก่อนนะครับสี่
ยังนี่
ครับอ่าดูรอบๆบริเวณก่อนนะครับสี่
ท้องก็เริ่มห้องแล้วพี่น้อง
ครับฝนตกนะครับสี่ฝนตก
นาซีได้จมหิวแต่เช้า
อ่าทุกคนก็ต้องกาง เต็นท์กันนะครับสี่
ข้าวข้าวเด็ก
แต่มากินตำฮุงแล้วเนี่ย
ข้าวก่อน สารพันยะ
ครับผมเราต้องกินข้าวให้มีแรงทำบุญก่อน <laughs> ไม่กินก็มีแรงเดี๋ยวนะทำบุญนะ
เขาเรียกอะไร สารพัดมาเนี่ย
สารพัน
ไม่เป็นไรบ่
คอยกระท่องได้มีบทหนึ่งอยู่กระท่องได้
นี่ครับเขาก็ชาวบ้านนะครับร้องสารพันนะครับผม
เออ เออ
น่าจะอยู่ในศาลา
ไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะ พื้นพื้นบ้านเราแกงบอลหวานค่ะ
โอ้ กิน
อร่อยอร่อยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีข้าวปุ้นแต่เช้าแท้เลย
อยาก
แกงหน่อไม้
อืม เออปุ้นแต่เช้า
เราก็ฟังสารพันไปด้วยพี่น้องแล้วก็เบิ่งทุกคนกินข้าวนะครับผม
ครับ
อย่าไปซีเรียสนะครับ ผมว่าเขาจะสวดมนต์หรือซุ่มข่อยกินข้าวไม่หิว นะครับผม
<laughs> เรากินข้าวก่อนนะ
มาให้เด้อ โมโหหิวเลย
อืม
ขออนุญาตเด้อครับ
อืม
นี่ลาบหมูครับ อ่าใครอยากได้ช้อนขออนุญาต
รอกินนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมกินข้าว แซ่บบ่
แซ่บ
เออแซ่บก็กินเยอะๆเออ แซ่บก็กินเยอะๆเออ
ครับ โอ้คือสิกินเบิดเนาะบัดนี้เนาะ
ครบแล้ว
เอาไว้ เอาไว้เอา อาจจะเอา
จ่าเอ็มบอกว่าลองท้องก่อนนะคะ แซ่บใช่ไหมคะ
จานในนอกบัดเลย
ถ้าเป็นอาหาร
ปลาร้านัวมากเลย
กินเบิดบัด
เออเอาครับกินกินกินครับกิน
ผมย่างแซ่บครับผม
ไป
อืม
ไปแล้วแล้ว มาเยอะ
อันเอาผสมมา
ครับเออกินกิน
กินผสม
นี่มานั่ง
อืม
ปลาร้าป่ะ
นั่งค่ะพี่
อืมปลาร้าบ่เออ
เอาเลยครับนั่งเลยครับผมกินแล้ว
นะครับ
ผมกินมาแล้วครับ
ที่ปลาแดกนะ
กินได้
กินมาแล้วเรียบร้อยแล้ว กินมาจากบ้านแล้วครับ
กินก่อนครับเอา กินข้าวก่อน
วันนี้กับข้าวน่ากินมากเลยนะครับ
อืม
นี่ทั้งลาบ
แซ่บครับจ่าเอ็ม
แกงไก่
รู้ต้องผักปล่อยลุยแกงมาใหม่คนเด้อ
โอ้ ผักผมผักครับ
นี่ครับ
อืมตำส้มส้มตำ
นี่น่าจะเป็นหมู่บ้านแรกเลยนะ
จ๋าจ๋าจะเลยมีครบหมดเลย
แซ่บนะ
แซ่บแซ่บ
นะเป็นหมู่บ้านแรกเลยที่มานี้
ลาบอร่อย
ดูก่อนนะครับสิ
ตอนนี้ค่อยจะกินให้หมดก่อนเนาะ
ไม่ใช่ครับหมู่บ้านที่เรามาวัดนี้ตอนนี้เช้านี้
ดูเรียบๆก่อน
มาก่อนเพื่อนเลย
มาก่อนเพื่อนเขา
นี่
หากบหากบเอาอีกไหม
ครับเสียงร้อง
มาเด้อ เอฟ ซีมากินข้าว
ร้องสารพันนะครับจากอีกหมู่บ้านหนึ่ง
อ่าครับดูอาหารนะครับสิ
กับข้าวเยอะมากเลย
กินได้บ่กินก็กินเบิดก่อนนะ
ของกินแซ่บๆ <laughs> เอากินก่อนนะเออ
แม่ขอบคุณครับ
กินก่อนครับสิ
ปลาร้านี่เป็นตาแซ่บประเดี๋ยว
ปลาแดก
อืม
โอ้ปาก
ค่ะค่ะค่ะ ได้หมดแล้วค่ะ ค่ะโอ้แซ่บหลายแซ่บหลายเนี่ย คุณแม่กำลังกินด้วยกันค่ะ
ยังได้กินเบิด
อือหือแซ่บแซ่บ
หายฟังมา ข้าวเช้าเรานะครับ เอฟ ซี นัวอยู่นะ
เรา
ลาบปลาลาบปลา
ตอนนี้เราฉลาดนะเราเรากินเราก็ส่งคนอื่น
อืม
แต่คนอื่นเขาก็ส่งเราไม่เป็นไร
หายกันหายกัน
สับกันสับกันใช่
ครับในก็วันนี้ก็มาหานั่งกินข้าวร่วมกับจ่าอาร์ตแล้วก็
นั่งค่ะพี่รอง
อ่าจ่าเอ็ม
วางวาง
อันนี้จ่าอาร์ตจ่าเอ็มอ่าครับ
พี่รองมานั่งตรงนี้ค่ะ โอ้เลยค่ะ
แซ่บแซ่บ
โอ้นะคะโอ้ อุดมสมบูรณ์มากค่ะไม่ขาดไม่เหลือเลยขนมจีนนะคะ
เยอะมากเยอะมาก
อืม
ครับด้านในว่าเขาร้อง
ไม่ได้ ต้มผักแม่
เอากินก่อนนะครับสิ
อ้าวผัก
แกงยังเขาเป็นแกงยัง
ใช่
ไหน
ป้าดาบอกว่าต้มผัก
แกงอันนี้บ่
ต้มผักหรือแกงผัก
อันนี้แกงไก่
จ่าเอ็มอาตักชิมหน่อยนี่ใช่ส้มผัก
แกงไก่อันนี้นะ
กับข้าวล้นโต๊ะแล้วครับกับข้าวล้นแล้ว
อาหารไทยอาหารไทย
โอ้โห
ข้าวเยอะ
เออจับชายจับชาย
เราต้อง
เออต้องถามคนไทยต้องถามคนไทย
เราต้องได้ถือเอา
ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ป้าไทยบ้านไม่กินหรอก
จับท้ายจับท้าย
ไม่ต้องได้ถือเอาถือเอา
หมู
ไอ้นี่ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ถ้ากินไม่หมดก็ไม่อร่อยนี่แหละ
ข้าวเหนียว
เหนียวเหนียวไม่มีข้าวเจ้า
โอ้
โอ้ยไม่ได้เอาขากล้องมาเหรอ
บ้าน เขาบอกว่าเอาให้หมดนะ
เรากินขนมจีน
จำลาบจำลาบ
เครื่องเต็มเลยแล้วก่อน
ดูนะคะชาวบ้านบอกว่ากินให้หมดนะคะถ้ากินไม่หมดถือว่าเขาทำไม่อร่อยวะซ่า
ปานขยับ
ตายบัดนี้
ไม่ใช่ขยับปานหรอกขยับกล้องไอ้ปานจะได้ได้กินสบาย พี่นวัดยกมาหน่อยปานได้กินสบายเอามานิดนึง โอเคขอบคุณค่ะ
ดูชิมตำมะละกอแต่เช้าก่อน
เคยเห็นแล้วมุมกล้องค่อย
อือหือ
เคยเห็นแล้วมุมกล้องค่อย
อือหือ
อันนี้ขายอะไรครับขายขวดน้ำเหรอครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับอืม
เห็นป้าแถวบ้าน
นุได้แล้ววะน้ำ
ได้แล้ว
ได้แล้วครับได้
โอ้เจ้าสิกินหยังบัดนี้
<laughs> กินตำมะฮุ่งนี่ ตำมะฮุ่งแซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่แต่ข่อยบ่คักปานใดแต่เช้า
จ้า
บ่
เขาบอกว่ากินให้หมดนะถ้ากินไม่หมดเขาบอกว่าเขาทำไม่อร่อย
เดี๋ยวเราเอาตำมะฮุ่งก่อน
อร่อยแต่เขากินไม่หมดนะเพราะว่าอาหารล้นโต๊ะนะคะขอบคุณชาวบ้านนะคะที่ให้การต้อนรับนะคะเป็นอย่างดีเลยนะคะ
อ่า
วันนี้นั่งใกล้หนุ่มหล่อนุ
อืม
อืม
โอเคครับผมไปกินข้าวนะครับขอบคุณครับ รู้สึกป้าไทยบ้านจะชอบมากเลยขอแต่งตัวแบบนี้นะ
ไม่มีใครนั่งเลย
มากินข้าวร่วมอ่าทำบุญนะครับสี่
ขอบคุณค่ะ